สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะ สอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือโหรวิศวะพารวย ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกริ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผมและน้องแอดมินด้วยนะครับ เช่นเคยวันนี้เรามา ดูดวงครูดวงที่ 14 ซึ่งเป็นดวงครูดวงสุดท้ายในเรื่องการ แก้เสริมเติมแต่งดวงชะตาบริเวณหัวคอบ่าไหล่จรดปลายเท้า หรือบริเวณร่างกายที่ช่องพันธุ นะครับ พันธุแปลว่าญาติวงศาคณาญาติอสังหาริมทรัพย์ คุณแม่ความพยายาม เช่นเคยครับ ถ้ามีดาวดีอยู่ในนั้น ดาวดีมีอะไรก็มีคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลนั่นแหละ ยกตัวอย่าง 2 4 6 4 3 8 1 5 อารมณ์นี้แต่ว่าพยายามแล้วมันดี แต่ถ้าเกิดมี 1 3 3 7 เนี่ยพยายามแล้วเจ็บเนื้อเจ็บตัว ดังนั้นเราต้องพิถีพิถันกับช่องพันธุให้มากๆนิดนึงนะครับ ที่เขาบอกว่าขยันแล้วซวยอารมณ์แบบนั้นนะครับ เราก็มาดูครับกฎข้อแรกนะ เอาลัคนาอยู่ราศีเมษไปดูว่า เราคำนวณแล้วได้ดวงคนหรือดวงเทวดาคำนวณแล้วได้ดวงคนนะครับ เป็นดวงคนแล้วก็ไปดูดวงตนุ ที่ 14 ผมสอนไว้หมดแล้วรายละเอียดค่อนข้างจะ น่าสนใจนะครับ คือเป็น step ที่ยากขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ ต่อมาวิธีการนี่คือเอาลัคนาที่ 1 อยู่นี่เนาะเราก็มาหาลัคนาที่ 2 มาตั้งแทน ช่องพันธุ นับแบบไหนอาจารย์พันธุตนุกดุพะสชะพันธุนับแบบนี้ก็ได้ 1 2 3 4 นะครับ แล้วแต่คุณสะดวก เมื่อได้แล้วนะครับ ลัคนาที่ 2 มาตั้ง ทับไม่มีเล็งเป็นไรเป็นดาวอาทิตย์แล้วก็เอาดาวอาทิตย์ไว้ในใจ เอาไว้ในใจนะครับ มันคือตายตัวตายตัวแทนของช่องนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็ไปดูครับว่า เพื่อนเขามีอะไรบ้างมี 5 มี 6 มี 7 อีกเช่นเคยครับ คล้ายๆกับเรื่องตนุเลยนะครับ ดังนั้นเมื่อได้ 5 ได้ 6 ได้ 7 step ต่อมาเราก็เหลือบมาดูครับว่า ในมณฑลจักรวาลหรือจักรราศีดาว 5 ดาว 6 ดาว 7 ดีหรือไม่ โอ้พฤหัสเสียไม่ดี 6 กับ 7 เสียไม่ดี ดังนั้น ข้อแรกผ่านไปแล้วใช้ไม่ได้ใช่ไหมจริงๆใช้ได้ครับ อย่าใช้จนเป็นประจำดังนั้นเราก็สลับไปสลับมา วันนี้ใช้ 5พรุ่งนี้ใช้ 6 วันนี้ใช้ 7เนี่ยครับสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาโอ้ยน่ารักจะตายครับเพราะอะไรเรารู้โหราศาสตร์เนาะนะครับ บวกดาวจรนิดนึงนะครับวันข้างหน้าผมสอน แต่ถ้าเกิดบอกว่าอีกสายหนึ่งนะครับ ภาคคำนวณบอกว่าในจักรราศีถ้าเกิดไม่ดีล่ะ ในกฎข้อที่2ครับ ของการคัดดาวเราก็เหลือบไปดูครับทีนี้ทักษะใช้ได้แล้ว อะไรดีที่สุด ในเมื่อในมณฑลจักรวาลไหนจักรราศีไม่ดีก็ต้องไปดูทักษามันเป็นกฎครับดังนั้นอะไรดีสุดพฤหัส อยู่ไหนอยู่นี่นะครับดาวศุกร์อยู่นี่ดาวเสาร์อยู่นี่ดังนั้นดีที่สุดมี ดาวศุกร์กับดาวเสาร์เลข6กับเลข7ดังนั้นเราก็เอาเลข6เลข7มาพอ มาแก้มาเสริมมาเติมมาแต่งถอดเข้าถอดออกนั่นเองนะครับอย่าใส่จนเป็นประจำเพราะถ้าเกิดเราใส่จนเป็นประจำเนี่ยมันจะนำพาเรื่องสิ่งไม่ดีมาด้วยเห็นไหมครับเขาจึงบอกว่าถ้ามีดาวดีพึงใช้ดาวดีมาเสริมมาเติมมาแต่งดวงตาเสียก่อน ต่อให้มันได้น้อยก็ต้องใช้นะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ดาวเสียมันนำเรื่องราวนั้นมาด้วยนี่แหละครับคือกฎของโหราศาสตร์ไม่ใช่โอ้จะเสริมจะเติมจะแต่งแก้เป็นตะพึดตะพือเลยไม่ใช่ครับเราต้องรู้กฎเกณฑ์หลักการที่เขานำมาใช้ร่วมด้วยเสมอนะครับดังนั้นต่อมาครับราศีกรกฎ อยู่ไหนเอ่ยนะครับไปดูกันอยู่หน้าอกหรือนมนะครับเราก็ไปดูกันเราใช้2ดาวก็พอก่อนเนาะใช้ดาวอะไรบ้างใช้6กับ7นะนี่ครับ6กับ7ดังนั้นอยู่หน้าอกกับนมใช้ได้หมดเลย แต่พยายามเลือกใช้สิ่งที่เป็นมงคลก่อนสมมติว่าเราใช้6เนาะ เรานับถือ พระพุทธสิหิงก็เอาใช้อันนี้นะครับศรัทธาแรงนะครับพระกฤษณะมีความสุข ได้หมดนะครับ จะสักก็ได้จะเจาะก็ได้จะอะไรที่เราถนัดเอาหมดเลยแต่อย่างว่านะครับสักเจาะแรงสุดนั่นเองนะครับ ส่วนดาวเสาร์ก็จะใช้จตุคามรามเทพจะพระนารายณ์เจ้าพระแม่อุมาได้หมดนั่นเองเอาตามที่เรามีแบบที่ไม่ต้องเสียเงินเสียทองแต่ถ้าเกิดไม่มีก็เสียเงินเสียทองนะครับ ไปซื้อไปหาที่เป็นมงคลเองทีเนี้ยโจทย์ต่อมาเนาะไปใส่ดวงคนเราก็มาดูที่ราศีกรกฎ ไปดูอยู่ตรงไหนหน้าอกกับนมมาดูครับอยู่โซนนี้เท่านั้นเหมือนเดิมจะเจาะจะสักจะแขวนได้หมดครับ อยู่ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาด้านข้างได้หมดแต่จุดตรงนี้ดีสุดกึ่งกลางดีสุดนะครับหรือเจาะนมได้ไหมบางคนถามผมเนาะเขาไม่ได้ทะลึ่งหรอกแต่เขาอยากรู้เจาะนมได้ครับไม่ผิดถ้าคุณ hardcore พอกล้าเจ็บ ก็แรงสุดนั่นเองนะครับ ดังนั้นก็จะสักก็อยู่ในโซนนี้เนาะ นะครับต้องระวังดีๆอย่าสักก้างๆกึ่งๆนะมันมีผลพอสมควรดังนี้คือเรื่องราวในการเสริมเติมแต่งดวงชะตา กลเม็ดเคล็ดลับต่างๆคุณก็จะได้จากง่ายไปหายาก และไอ้ความง่ายความยากคุณสามารถจะหนึ่งไม่ได้สวมแหวนไม่ได้ ก็ต้องมาแก้หัวข้อบาลัยหัวข้อบาลัยไม่ได้ก็ต้องไปแก้ที่ ดวงครอบเป็นบ้านดวงครอบเป็นบ้านไม่ได้ก็ต้องไปแก้ชัยภูมิฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยไม่ได้ก็แซกีแซกีไม่ได้ฮวงซุยตามระดับขั้นไปครับเอาที่คุณถนัดที่สุด โดยที่คุณรู้สึกว่าอ้าวสบายใจอ่ะใช้นั้นครับเกิดฤทธิ์เกิดเดชเกิดมรรคเกิดผลแน่นอนวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ